นับถอยหลังใกล้วันลอยกระทงเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันอังคารที่ 8 พฤศจิกา หากใครที่ยังไม่มีไอเดียในการทำกระทง วันนี้พี่สะอาดจากโรงพยาบาลวิชัยเวช อินเตอร์เนชั่นแนลน้อย จะมาขอแนะนำวัสดุที่สามารถทำกระทง ให้ดูดีสวยงาม และที่สำคัญไม่ทำลายธรรมชาติ นั่นคือการทำกระทงจากวัสดุธรรมชาตินั่นเองนะครับ จากพืชผักสวนครัว รับรองได้ราคา ไม่แพงถูกใจ ลองหาพืชผักสวนครัวในตู้เย็นบ้านเราว่ามีชนิดใดนำมาใช้ได้บ้าง ถ้าเจอแล้วไปดูวิธีทำกันเลยครับ
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เราจะมาดูอุปกรณ์ที่จะมาทำกระทงจากพืชผักสวนครัวนะครับ วันนี้ก็จะมีผักกาดขาวนะครับ ผักคะน้านะครับ มีดอกอัญชันนะครับ มีถั่วฝักยาว มีใบเตยหอม แล้วก็จะมี ต้นกล้วยที่เราตัดมาเพื่อจะมาทำกระทงนะครับ แล้วก็ยังจะมีในเรื่องของกรรไกรมีดเข็มกลัดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการทำเลยนะครับ ขั้นตอนแรกวิธีการทำกระทงกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ตัด ใบเตยหอมนะครับ แล้วเราก็เอาจะมาพันรอบกระทง ที่มาจากต้นกล้วยนะครับ ใช้เข็มกลัด ตัดต่อ ประมาณสัก3อันก็สามารถที่จะอยู่ได้ นะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เราก็จะนำใบผักกาด นะครับ ใช้กรรไกรตัดเนาะแล้วก็อาจจะมาวางตรงที่ลอยกระทงตรงนี้นะครับ
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ก็จะใช้ผักกาดอยู่ต้นกว่านิดๆครับ ก็จะได้ออกมากระทงประมาณนี้
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ขั้นตอนที่3นะครับ ดอกอัญชันที่เราเตรียมไว้เนาะเราก็จะมาโรยตกแต่งนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะประมาณตรงนี้เลย เอาให้สวยงาม
ลอยลอยกระทง ลอยลอย กระทง
ลอยกระทงกันแล้ว
ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเอาธูป เทียนมาปักตรงกึ่งกลางกระทงนะครับ แล้วเราก็จะได้กระทงจากพืชผักสวนครัวนั่นเองครับ หากใครที่ทำกระทงจากพืชผักสวนครัวแล้ว จะมาร่วมกิจกรรมลอยกระทงกับโรงพยาบาล Vichaivej อินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อยก็ได้นะครับ